สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างเยอะและก็อีกหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจในส่วนของการทำเงินตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในคลิปนี้ และก็ดูให้จบด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจากการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเงื่อนไขการทำเงินให้ฟังในคลิปนี้ดูให้จบฟังให้จบนะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปทำภารกิจจะเล่นต่อหรือว่าไม่เล่นต่อก็ตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยเพราะว่าผมพูดทุกคลิปและในการรีวิวนะครับบางคนเนี่ยดูไม่จบแล้วก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในตัวคลิปกันเลยไปดูกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับย้ำว่าดาวน์โหลดได้ฟรีไม่เสียเงินนะครับดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store สำหรับแอปนะครับมีชื่อตามนี้เลยนะครับถ้าเราต้องการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ด้วยตัวเราเองติดตั้งได้เลยนะครับที่ Google Play Store นะครับเราจะดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำของคนอื่นเลยก็ได้หรือว่าของใครก็ได้นะครับเราดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอ่าโอเคนะครับในส่วนของหน้าแอปเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เลยในส่วนของวิธีการสมัครนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้ผมได้ทำคลิปสอนการสมัครไปแล้วนะครับว่าแอปนี้เนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรเราสามารถเข้าไปดูคลิปของผมได้ว่าสมัครแบบไหนอย่างไรหรือว่าเราจะลองเล่นแล้วก็ลองสมัครด้วยตัวเราเองได้เลยต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูในแอปนะครับว่ามีเมนูไหนบ้างที่มันเสียเงินนะครับไม่มีนะครับในส่วนของแต่ละเมนูเนี่ยไม่มีเมนูไหนที่เป็นระบบของการเติมเงินเข้าในส่วนของตัวแอปนะก็คือแอปนี้เนี่ยมันเป็นแอปฟรีดาวน์โหลดฟรีไม่มีการลงทุนเสียเงินใดๆทั้งสิ้นตัวแอปไม่มีการเกี่ยวเนื่องในส่วนของการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าแอปนี้เป็นแอปเล่นเกมตรงนี้เพื่อนๆทราบเพื่อนๆรู้แล้วนะครับว่ามันคือระบบแบบนี้นะครับต่อมานะครับการถอนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทที่ผมรีวิวไปหลายๆ ครั้งในการถอนเงินแล้วก็อัปเดตการถอนเงินให้แล้วก็มีหลายๆคนที่สนใจเข้ามาทำเงินถามว่ามันทำเงินได้จริงไหมมันถอนได้จริงแต่ว่าการที่เราจะถอนเงินได้เนี่ยเราต้องทำตามเงื่อนไขหรือว่าภารกิจของทางแอปก่อนนะครับบางคนเนี่ยไม่ได้ดูว่ามันมีเงื่อนไขอะไรมีภารกิจอะไรบ้างก็มาดูปุ๊บเฮ้ยมันถอนเงินได้นี่มันมีหลักฐานเข้ามานี่เขาก็ดาวน์โหลดรีบเล่นเลยนะครับแล้วก็การรีวิวการอัปเดตทุกครั้งเนี่ยผมก็จะพูดทุกครั้งนะครับทุกการรีวิวนะครับว่ามันมีแบบไหนอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยที่ด้านบนนะครับเมนูต่างๆผมจะไม่ได้พูดแล้วนะผมก็จะอธิบายตรงนี้เลย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับการที่เราเล่นเกมหรือว่าการที่เราทำเงินในแอปนี้เราจะได้รับตั๋วเงินเขียวนะครับมาค่อนข้างง่ายนะครับตั๋วเงินเขียวเนี่ยจะได้มากๆจะได้ง่ายเลยนะครับจากการเล่นเกมตรงนี้เมื่อเราผ่านด่านเราจะได้รับครั้งละสี่บาทห้าบาทหรือว่าหกบาทตัวนี้เนี่ยมันเป็นเงินบาทเลยนะครับมันไม่ได้เป็นคะแนนที่จะเอาไปแทนค่าแลกเป็นเงินบาทอีกรอบหนึ่งนะครับมันเป็นคะแนนมันเป็นตั๋วเงินที่เป็นเงินบาทให้เรานะครับเวลาเราแลก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเราก็ได้รับเงินเข้า wallet หนึ่ง พันสี่ร้อย บาทนะครับมันก็เลยได้มาง่าย พอมันได้ง่าย บางคนเนี่ยได้ง่ายแล้วถอนเงินก็จะแจ้งว่าเฮ้ยมันถอนไม่เห็นได้เลยเงินไม่เห็นเข้าเลยไม่เห็นเหมือนตามที่รีวิวเลยนะครับตรงนี้เราไม่ได้ดูเงื่อนไขในการถอนเงินของแอปนะครับหนึ่งละมันได้ง่าย เวลาเราถอนเนี่ยมันก็จะได้ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมมียอดคงเหลืออยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ สามพันหกร้อย บาทที่เป็นตั๋วเงินเขียว เมื่อเราเล่นยอดครบ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หรือว่าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอเราเล่นเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นภารกิจให้เราทำไม่ว่าจะเป็นการเช็คอิน สิบห้า วัน เช็คอิน สิบ วัน เช็คอิน ห้า วัน ตรงนี้เนี่ยทางแอปนะครับเขาไม่ได้เขียนบอกว่ากฎของการถอนเงินเนี่ยเราต้องทำการเช็คอินกี่วันกี่รอบนะครับทางแอปเขาไม่ได้กำหนด แล้วผมก็ไม่รู้ว่าแอปนี้เนี่ยมันกำหนดภารกิจไว้แบบไหนอย่างไร ผมไม่สามารถตอบให้กับเพื่อนๆได้รู้ว่าภารกิจเนี่ยมันกำหนดไว้กี่รอบในการเช็คอิน ซึ่งผมก็เป็นคนที่ทำภารกิจเหมือนกับเพื่อนๆเลย ภารกิจเนี่ยก็ได้รับเหมือนกันเช็คอิน สิบห้า วัน เช็คอิน สิบ วัน หรือว่าเช็คอิน ห้า วัน หรือว่าเล่นเกม สิบ ครั้ง ดูโฆษณา สิบ ครั้ง เชิญเพื่อน สาม คน อันนี้ผมก็ได้เหมือนกับเพื่อนๆเลย ถามว่าทำไมผมถึงถอนได้ทำไมผมถึงทำภารกิจจบ ซึ่งผมก็ทำภารกิจเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าทำวันเดียวแล้วถอนได้เลย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ผมก็ทำจนครบภารกิจที่ในแอปมันกำหนดเลย แล้วผมก็ถอนแล้วก็ทำเงิน แล้วก็รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดู ถามว่ามันยากตรงไหนในส่วนของภารกิจ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทที่หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาเนี่ย ที่ผมได้ไปลงไว้ใน YouTube แล้วก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก เป็นในแนวทางเดียวกันก็คือการเชิญเพื่อน การเชิญเพื่อนหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยผมไม่มีเพื่อนในการเล่นเกมเลยนะครับ ซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะต้องเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นผู้ที่มีติดตามเยอะๆในช่องทางออนไลน์ของตัวเองนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่เริ่มจากศูนย์ เริ่มจากผู้ติดตาม หรือว่าเริ่มจากคนที่ไม่มีผู้ติดตามเลยเนี่ยเราก็สามารถเชิญได้ การเชิญเพื่อนเนี่ยช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ช่องทางออนไลน์ต่างๆ ที่เราเล่นเป็นประจำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเรานะครับ คือ Facebook นี้เป็นช่องทางแรกที่ทุกคนเล่นกันอยู่แล้วใน Facebook นะครับ Facebook มีอะไรบ้าง หนึ่ง คือ Facebook ส่วนตัวของเรา สอง คือการทำแฟนเพจของเราเอง สาม คือการสร้างกลุ่มของเราเองนะครับ สี่ ก็คือการทำคลิปเรียวนะครับ คลิปเรียวนะครับที่หลายๆคนฮิตกันในช่วงแรกนะครับ สอง นะครับที่ใน Facebook มีก็คือกลุ่มงานออนไลน์ใน Facebook จะเป็นกลุ่มงานออนไลน์กลุ่ม True Money Wallet กลุ่มเกมออนไลน์กลุ่มซื้อขายกลุ่มอะไรต่างๆใน Facebook เนี่ยมีเยอะมาก ถ้าเราไปค้นหาเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปขอเข้าร่วมกลุ่ม แล้วเราก็เอางานของเราเนี่ยไปแชร์ไปโพสต์ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่เราว่าเราจะทำหรือเปล่า สอง นะครับที่ทุกคนเล่นก็คือ YouTube นะครับ YouTube เนี่ยทุกคนเล่นกันอยู่แล้ว เราสามารถทำคลิปลงใน YouTube ได้ อันนี้เราต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม สาม นะครับก็คือ TikTok นะครับ TikTok เนี่ยทุกคนก็น่าจะดูแล้วก็เล่นกันอยู่แล้วนะครับ เราสามารถทำเป็นคลิปสั้นๆ ไปลงใน TikTok ได้ อันนี้เราก็สามารถทำได้ ซึ่งไม่ยากเลยสำหรับ TikTok ง่ายมากนะครับ อันนี้อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือเปล่าในการแนะนำเพื่อนนะ ต่อมากลับมาที่ในแอปนะครับอ่ะตรงนี้ผมได้ทำการเช็คอินมาในส่วนของการเช็คอิน สิบ วันนะครับ การถอนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สิบ วันนะครับ อันนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับที่ผมทำนะ อันนี้เชิญเพื่อนล่วงหน้า สาม คน การเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ภายในระยะเวลากี่วันก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้จำกัดเช็คอินล่วงหน้าได้เลยนะครับ สิบ วัน การเชิญเพื่อนเช็คอินล่วงหน้าเนี่ยก็คือเราต้องไปเชิญเพื่อนนะย้ำว่าต้องไปเชิญเพื่อนตรงคำว่าเมนูแรกเลยนะครับเมนูด้านล่างเนี่ยมันจะมีการเชิญเพื่อนอยู่นะครับเชิญชวนเนี่ยกดเข้าไปกดเชิญเลยนะครับเมื่อมีคนสมัครผ่านลิงก์แนะนำของเราดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเรากรอกรหัสโค้ดสมัครเรียบร้อยทำการเล่นตามระบบของกฎของการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับอันนั้นถือว่าเป็นการแนะนำเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้จำนวนการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยขึ้นมานะครับพอครบสามคนเราก็กดเช็คอินล่วงหน้าได้เลยนะครับเราจะกดเล่นเกมในแต่ละวันก็สามารถกดเช็คอินได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่งวันเนี่ยคุณเชิญเพื่อนสามารถเช็คอินล่วงหน้าได้เลยสิบวันนะครับไม่ต้องไปเข้าเล่นทุกวันก็ได้นะครับแค่เราเชิญเพื่อนให้ครบอันนี้เราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะในส่วนของการเช็คอินสิบวันแต่ถ้าเราผ่านภารกิจเช็คอินสิบวันไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นห้าวันภารกิจห้าวันเนี่ยก็คือเราจะต้องเชิญเพื่อนทั้งสองแบบนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการเล่นเกมแล้วนะอันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนการเชิญเพื่อนสามคนถามว่าไม่เชิญเพื่อนได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นภารกิจและก็เงื่อนไขของเขานะครับถ้าเรายอมรับตรงนี้ไม่ได้หรือว่าเราทำไม่ได้เนี่ยก็เราข้ามเลยสำหรับตรงนี้นะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็เปิดให้ดูใน YouTube นะผมได้แคปรูปภาพในการทำภารกิจเนี่ยมาโพสต์ไว้ใน YouTube ทุกวันที่ผมได้ทำการภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะโพสต์ไว้ใน YouTube นะหลายๆคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันอยู่แล้วนะครับที่เห็นกันนะก็มาดูที่ช่องของผมได้นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้แล้วก็มากดที่ชุมชนตรงนี้นะครับกดเข้ามาที่ชุมชนนะจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันแรกที่ผมโพสต์รูปในการทำภารกิจรอบที่สี่นะครับในการถอนเงินนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินครั้งที่สามนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทที่ผมโพสต์ไว้นะครับในการถอนครั้งที่สามแล้วก็ผมได้รับเงินครั้งที่สามมานะครับในวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคมที่ผมลงรูปนี้ไว้นะนี้พอจบภารกิจนี้ไปผมได้รับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครั้งที่สามมาแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเป็นภารกิจรอบที่สี่นะครับภารกิจรอบที่สี่เนี่ยผมได้โพสต์ไว้นะครับวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง นะครับผมเช็คอิน สิบห้า วันนะครับอันนี้ผมเริ่มเช็คอิน สิบห้า วันนะครับลงรูปไว้จนกว่าจะทำภารกิจสำเร็จนะนี่ผมก็ลงไว้ก็มีคนคอมเมนต์ ยี่สิบห้ากว่าคนนะครับอ่ะยี่สิบห้า คอมเมนต์นะครับอันนี้ก็เสร็จสิ้นไปนะครับพอเราทำภารกิจเสร็จนะครับสิบห้า วัน ผมก็ได้โพสต์ต่อวันที่ สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสำเร็จในส่วนของ สิบห้า วันไปแล้ว ก็มาเริ่มที่ สิบ วันเหมือนเดิมนะครับสิบ วันเนี่ยก็คือการดูโฆษณาแล้วก็การเชิญเพื่อนสามคนพอจบ สิบ วันในรอบแรกใช่ไหมครับวันที่ สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับเสร็จสิ้น สิบ วันนะครับผมก็โพสต์ไว้แบบนี้นะครับอันนี้เป็น ห้า วันในการเช็คอินเชิญเพื่อนสามคนเชิญเพื่อนสามคนนะครับนี่คือต้องเชิญเพื่อนแล้วนะต่อมาก็มาวันต่อไปนะครับอัปเดตในวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง นะครับอันนี้ก็กลับมาที่ภารกิจอันแรกนะครับก็คือการเช็คอิน สิบห้า วันเหมือนเดิมอันนี้เป็นรอบที่สองสำหรับ สิบห้า วันนะครับพอทำจบ สิบห้า วันมันก็ขึ้น สิบ วันนะครับอัปเดตในวันที่ สิบห้า นะครับเวลา ห้าทุ่มกว่านะครับที่ผมทำเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นการเช็คอิน สิบ วันรอบที่สองอ่ะเสร็จไปพอเสร็จรอบที่สองเสร็จแล้วนะครับสำหรับ สิบ วันก็อัปเดตในวันที่ สิบหก นะครับการเช็คอิน สิบ วันจบไปแล้วรอบที่สองก็เริ่มการเช็คอิน ห้า วันสำหรับรอบที่สองนะครับผมนี่พอเราทำจบนะครับก็อัปเดตอีกรอบนะครับในวันที่ สิบหก เหมือนกัน สิบห้า วันนะครับในรอบที่สามนะครับผมจะเขียนอัปเดตแบบนี้ลงในตรงนี้ให้ดูนะครับอันนี้ก็อัปเดตวันที่สิบนะครับการเช็คอินสิบวันนะครับก็คือเช็คอินสิบวันเนี่ยรอบที่สามแล้วนะครับเข้ารอบที่สามนะเนี่ยผมจะอัปเดตให้แบบนี้เพื่อที่จะให้ดูว่าแต่ละครั้งในการทำภารกิจเนี่ยผมทำจริงจนกว่ามันจะถอนได้นะครับแล้วก็จะมีคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูไม่ใช่ว่าผมเชิญเพื่อนแล้วจะถอนได้เลยนะครับไม่ใช่นะคือเราจะต้องเล่นแล้วก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จถึงมันจะกดถอนเงินได้นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ใครมองว่ามันยากเกินไปก็กดข้ามได้เลยนะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาแล้วเสียเวลาในการเล่นมากนะครับก็ยกเลิกเล่นได้เลยลบแอปทิ้งได้เลยนะครับผมไม่ได้บังคับในการเล่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมรีวิวเนี่ยผมก็จะพูดในการถอนในการทำภารกิจเงื่อนไขต่างๆว่ามันทำแล้วมันถอนแบบไหนเราถึงจะได้รับเงินนะครับอันนี้ก็ลองเล่นลองทำดูได้ซึ่งผมก็ไม่ได้กำหนดได้ว่าว่าทางแอปเนี่ยจะกำหนดการทำภารกิจเช็คอินเนี่ยกี่วันกี่ครั้งกี่รอบถึงจะกดเบิกเงินหรือว่ากดถอนเงินเข้า wallet ได้ถามว่ามันถอนได้จริงไหมมันถอนได้จริงแต่ว่าเราจะต้องยอมรับเงื่อนไขของทางแอปด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปฟรีมันไม่ใช่แอปลงทุนนะครับถ้าเป็นแอปลงทุนเนี่ยคือเราเอาเงินมาฝากแล้วก็รอปันผลแค่นั้นเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรแต่ความเสี่ยงมากกว่าแอปนี้คือใช้เวลามากกว่าไม่มีความเสี่ยงในการเสียเงินนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลบางคนเนี่ยสนใจแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทที่อยากจะได้เงินเข้า wallet ของเราเพราะว่ามันเป็นยอดเงินที่เยอะและก็ได้เงินง่ายแต่ว่าการถอนเงินเนี่ยไม่ได้ง่ายนะคุณลืมในส่วนของการถอนเงินในส่วนของเหรียญทองไปคะแนนเหรียญทองเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะได้น้อยแต่ว่ามันไม่มีเงื่อนไขในการถอนเงินคุณสามารถเล่นแล้วก็ถอนเงินได้เลยทีละสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยพันหมื่นก็แล้วแต่ว่าเราทำยอดได้เท่าไหร่ถามว่ายอดเหรียญทองตรงนี้หาได้จากตรงไหนหนึ่งเลยคือการเชิญเพื่อนสองคือการเล่นเกมภายในแอปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเมนูที่สองเนี่ยก็จะได้รับทั้งเหรียญทองนะครับถ้าเราช่วยตัวสุนัขของเราได้เนี่ยครั้งละสามรอบนะครับครั้งละสามตัวเนี่ยหรือว่าในการเล่นแต่ละด่านเนี่ยสามด่านเราจะได้รับครั้งละสิบเก้าเหรียญทองอันนี้เราก็สามารถเก็บได้เลยจากการเล่นมีเหรียญทองตรงไหนเนี่ยเราก็ดูเลยว่าเราก็เข้าไปทำแล้วก็ตรงด้านบนเนี่ยตรงกล่องของขวัญเนี่ยรับเงินปันผลได้นะเนี่ยครับห้าสิบ ร้อยนะครับเราก็สามารถรับได้ทุกวันเลยนะครับเก็บสะสมไว้ในการแลกเงินได้ส่วน สองพันสี่ร้อย นี้ผมไม่รู้ว่ามันกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ในการเชิญเพื่อนให้ครบตามจำนวนที่กำหนดถึงจะกดรับคะแนนเหรียญทองได้จากตอนแรกที่ผมทำถึงเนี่ยก็คือเลเวลห้าร้อยเลเวลห้าร้อยนะครับแล้วก็เชิญเพื่อนครบตามจำนวนที่มันกำหนดแล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ได้สนใจละนะครับผมก็จะสนแค่เหรียญทองตรงนี้นะครับผมก็เล่นทุกวันนะถ้าใครดูคลิปการรีวิวของผมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเลเวลเนี่ยมันก็จะอัปเดตเลื่อนขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เล่นทุกวันเพราะว่าผมต้องทำภารกิจการถอนเงินทุกวันถึงจะมีคลิปไปลงรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับใครที่อยากเลิกเล่นก็ลบแอปทิ้งได้เลยผมไม่ได้บังคับในการเล่นต่อนะเพราะว่าบางคนเนี่ยคอมเมนต์ไปแนวทางเดียวกันก็คือมันยากในการถอนเงินนะครับก็ไปเลือกช่องทางที่ง่ายสำหรับคุณและกันเนาะก็อัปเดตประมาณนี้นะครับยาวมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ